ดพ่อแม่พี่น้องสาวลาวได้ฮู้แล้วจึงอึ้งเลยทีเดียว สาวของเมืองไทยนั้นได้ขับรถไฟฟ้า รุ่นแรกของเมืองไทยนั่นเองเนาะ สบายดี สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกดแก้วสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยแล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งวันนี้สาวเกดแก้วมีเรื่องราวและข่าวๆดีๆที่จะเอามารีแอคชั่นและก็มานำเสนอพี่พี เอฟ ซี นั่นเองเนาะ คือแบบสาวลาวเพิ่งฮู้เนาะพี่พี เอฟ ซี อ่า หญิงสาวไทยเนาะขับรถไฟฟ้าเนาะ ขับรถไฟนั่นเองเนาะพี่พี เอฟ ซี เนาะ ซึ่งแคปชั่นเพิ่นจะเขียนบอกว่า รู้จักคนขับรถไฟฟ้า บี ที เอ็ม บี ที เอส หญิงรุ่นแรกของเมืองไทยกันเลยทีเดียวเนาะ ป๊าด พี่พี เอฟ ซี ซึ่งแบบเพิ่นเป็นผู้หญิงแต่เพิ่นกล้าหาญไปขับรถไฟเนาะ เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นจั่งใดหรือว่ามีจริงแท้บ่เนาะพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยว่า เรื่องราวตัวนี้จะเป็นความจริงแท้บ่เนาะ ไปก่อนสิไปรับชมก็ต้องขออนุญาตจากช่องของเพิ่นนำเด้อที่ว่าเอาช่องของเพิ่นไปเผยแพร่ไปรีแอคชั่นนั้นต้องขออนุญาตหลายๆเนาะ ถ้าหากว่าสาวเกดแก้วว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อ ไปพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลย
ผู้ชายมีจำนวนเกือบ สองร้อย ท่าน ผู้หญิงมีจำนวน แปด ท่าน
คือตอนนั้นมันแทบไม่มีผู้หญิงเลยทำไมเราถึงกล้าเข้ามาลองอะ
อย่างแรกเลยนะคะ มันเท่ ชื่อพัฒนันชำนาญนาค่ะ อายุ สี่สิบสอง ปี ปัจจุบันทำตำแหน่งพนักงานควบคุมรถไฟฟ้าค่ะ ขับรถไฟฟ้ามา สิบหก ปี คือความรู้สึกเราผู้หญิงขับรถไฟฟ้ามันเท่ รถไฟฟ้าเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับประเทศไทยในตอนนั้นนะคะ แล้วก็โอกาสที่จะเห็นคนขับรถไฟฟ้าหญิงเนี่ยน้อยมาก จริงๆแล้วงานขับรถไฟฟ้าอาจจะเป็นงานของผู้ชาย แต่เมื่อได้เข้ามาทำงานจริงๆแล้ว พี่คิดว่ามันไม่ต่างค่ะ ทำได้ แต่เราอาจจะต้องใช้ความอดทนมากกว่าเจ้าหน้าที่ผู้ชายนิดนึงค่ะ การขับรถไฟฟ้ามันจะมีทั้งกะกลางวัน เช้า กลางคืน อย่างกลางคืนเนี่ยเราอยู่กับขบวนรถคนเดียวค่ะ หรือว่าการแก้ปัญหาเกี่ยวกับขบวนรถค่ะ เวลาให้บริการเกิดเหตุขัดข้องเนี่ย เราจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสาร รักษาเวลาให้กับห้องควบคุม รักษาเวลาให้กับผู้โดยสาร แก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุด คนจะเข้าใจว่ารถไฟฟ้าวิ่งได้เอง คนขับรถไฟฟ้าอาจจะไม่มีความจำเป็น จริงๆแล้วเนี่ยอาชีพเนี้ยมีความยาก แม้มันจะมีรางนะคะ มันมีไฟแดง มันมีไฟขาว มันมีจุดสับราง มีขั้นตอนการปฏิบัติงานที่มันแตกต่างรายละเอียด ซึ่งตรงนั้นน่ะยากค่ะ พนักงานขับรถไฟฟ้าทุกคนก่อนที่จะได้ขึ้นปฏิบัติงานจริงจะต้องการมีการฝึกฝนการขับการจอดอย่างน้อย สี่ เดือน แล้วก็ฝึกงาน โอ เจ ที ร่วมกับรุ่นพี่อย่างน้อย หนึ่ง เดือนค่ะ แล้วก็จะต้องมีการทดสอบก่อนขึ้นให้บริการจริง เพราะฉะนั้นพนักงานทุกคนการจอดให้ตรงจุดจอด ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนขับรถไฟฟ้าค่ะ พี่เตียงถามว่า จอดตรงจุดจอดค่ะ เราจะมีสัญลักษณ์ ความรู้สึกครั้งแรกที่จับแผงควบคุม control พวกเนี้ยจะตื่นเต้นมาก เพราะว่ารถไฟฟ้าคันใหญ่มากค่ะ แต่ว่าวันที่เราให้บริการผู้โดยสารจริงๆค่ะ จะตื่นเต้นมากยิ่งกว่า เพราะว่าจำนวนผู้โดยสารเยอะ แล้วก็เราจะต้องให้บริการผู้โดยสารจำนวนมากๆเนี่ย เราจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัย ถึงแม้มันจะผ่านมา สิบหก ปีนะคะ ทุกครั้งที่ขึ้นให้บริการก็ยังตื่นเต้นบ้าง พี่จะบอกว่าพี่ภูมิใจ แล้วก็ทุกครั้งที่มีสถานการณ์ที่รถด้านล่างติดหนักมาก วันทุกๆเย็นวันศุกร์ ทุกครั้งที่พี่วิ่งนำขบวนรถวิ่งเข้าให้บริการที่ชานชาลา แล้วเจอผู้โดยสารจำนวนมากๆ พี่อยากจะบอกว่าพี่อยากเอาเขาไปให้หมดทุกคนเลยค่ะลิมูเจ็ดสิบห้าพร้อมเคลื่อนที่นะคะ พี่อยู่กับรถไฟฟ้าแทบจะเรียกได้ว่านานกว่าอยู่บ้านเลยค่ะ บ้านของพี่ออนเองจะมีกันแค่สองคนก็คือแฟนนะคะ แล้วก็ตัวพี่ออนเอง ซึ่งทำอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมรถไฟฟ้าด้วยกันทั้งคู่นะคะ ลูกชายเลยจำเป็นที่จะต้องเอาไปฝากไว้กับคุณปู่กับคุณย่าค่ะ น้องเคยถามค่ะว่าคุณแม่ไม่มีวันไม่มีปิดเทอมหรอก เพราะว่าเขาจะมีเวลาอยู่กับเราน้อยมากค่ะ แต่ได้คุยได้ตกลงกับแฟนไว้อะค่ะว่าถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยเราจะพยายามทำหน้าที่ของพ่อกับแม่ให้ให้ให้ลูกไม่รู้สึกขาดเลยอะค่ะ เราต้องทำได้ทั้งงานด้านนอก แล้วก็ปฏิทำเขาเรียกอะไรคะทำหน้าที่ของแม่ให้ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ
โอ้โห พี พี เอฟ ซี นับได้ถือว่ายอดเยี่ยมมากเนาะ เป็นผู้หญิงแต่ว่าสามารถขับรถไฟฟ้าได้เนาะ ส่งผู้โดยสารคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสาร แล้วก็เป็นอาชีพที่แบบมีความสุขความใฝ่ฝันของผู้หญิงไทยเนาะ ชื่อแบบโอ้โห พี พี เอฟ ซี กะความกล้าหาญสุดยอดมากเลยเนาะ ที่ว่าเพิ่นแบบกล้าขับได้เนาะ สำหรับสาวลาวนี่ ขนาดรถใหญ่ธรรมดาก็ยังบ่กล้าขับแล้วเนาะว่าสิว่าแล้วรถไฟเนาะ <laughs> และเพิ่นก็แบบอาศัยเวลาในการ อ่า จะเบิ่งแยงลูกของเพิ่นเนาะ บ่ให้ขาดความอบอุ่น แล้วก็แบบในหน้าที่การงานก็บ่ให้ขาดอีกเนาะ ว่าแบบสุดยอดแรงเนาะ พี พี เอฟ ซี นับถือน้ำใจของเพิ่นแรงเนาะ คือแบบสาวลาวได้เบิ่งแล้ว โอ้โห แบบเพิ่นฮักในการขับรถหรือว่าบริการรถไฟเนาะ ขนาดเพิ่นว่า อ่า เฮ็ดมาหลายปีแล้วยังแบบมื้อใดที่ว่าลูกค้าหลายขึ้นไปให้บริการลูกค้ายังตื่นเต้นแรงเนาะ เพราะว่า อ่า เป็นการที่ว่าคือแบบสิ่งที่เฮามักว่าซั่นซะเนาะ พี่ๆ เอฟ ซี ก็แบบมักแล้วก็ใจต้องไปได้จึงเฮ็ดได้นั่นเองโหยอมรับน้ำใจของเพิ่นนับถือเลยเนาะความแบบกล้าหาญของเพิ่นนั่นเองเนาะอันนั้นเนาะ พี พี เอฟ ซี มื้อนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ว่าสาวเกดแก้วมาฝากมาต้อน พี พี เอฟ ซี ในมื้อนี้นั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะสาวเกดแก้วก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนขอบมุกขอบใจที่ว่ารับชมและติดตามคลิปวิดีโอของสาวเกดแก้วมาตลอดและก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ให้นำเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย